ธีรศิลป์ แดงดาลุ้นปลดล็อกยิงประตูแรกในศึกไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า บีจีปทุมยูไนเต็ดจัดเต็มชนาธิป สรงกระสินธ์เจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ เมวินลอเรนเซนลงบู๊ระยอง เอฟ ซี ในศึกไทยลีกนัด Friday Night ค่ำคืนวันนี้ทั้งหมดนี้อยู่ในแป๊ปคุยบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันด้วยครับศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคม มีเกมนัด Friday Night ลงฟาดแข้งกันด้วยนะครับ เป็นเกมระหว่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ดวันนี้ครับ จะเปิดบ้าน บี จี Stadium ครับ รับการมาเยือนของระยอง เอฟ ซี นะครับ เราไปเช็คความพร้อมของทั้งสองทีมพร้อมกันเลยนะครับ ไปเริ่มกันที่เจ้าบ้าน บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ เกมแรกนัดเปิดฤดูกาลสามารถบุกไปเอาชนะสุโขทัย เอฟ ซี ได้ถึงทีมทะเลหลวงเลยนะครับ สามประตูต่อหนึ่งนะครับความพร้อมในเกมนี้นะครับเชื่อว่าทางมาโกโตะเทกุราบุรินะครับไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมมากนักนะครับแม้ว่าในช่วงการฝึกซ้อมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทางแฟนเพจของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเองก็ได้มีการเปิดเผยภาพการฝึกซ้อมนะครับของเซอร์ดินเอดิยายกองหลังร่างโยกนะครับที่กลับมาลงฝึกซ้อมแบบเต็มสูบกับทีมได้แล้วนะครับแต่คาดว่าโค้ชเทกุไม่น่าจะมีการปรับเปลี่ยนทีมจากเกมที่บุกไปเอาชนะสุโขทัยในเกมนัดแรกนะครับนั่นทำให้ผู้รักษาประตูนะครับสรานนท์อนุอินยังคงเป็นผู้รักษาประตูลงเฝ้าเสาเหมือนเดิมนะครับส่วนแผงแบ็กโฟสัญชัยนนทศิลานะครับน่าจะเป็นแบ็กซ้ายตัวหลักเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ได้เสียงชื่นชมจากแฟนบอลเดอะแรบบิทเพียบเลยนะครับแล้วก็เขาน่าจะเป็นตัวจริงตัวหลักของทีมแบบยาวๆในตำแหน่งแบ็กซ้ายโดยไม่มีใครมาแย่งได้แล้วล่ะครับส่วนฝั่งขวาก็ยังคงเป็นวาริชชูทองนะครับโดยมีสันติภาพจันหง่อมนะครับเป็นตัวสอดแทรกขณะที่คู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับยังคงเป็นกฤษดากาแมนนะครับที่ถูกโยกลงไปเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาฟนะครับโดยจะยืนคู่กับชินภัทรลีออกเหมือนเดิมนะครับส่วนแดนกลางนะครับกากุโตะโนซึดะนะครับน่าจะคอยคุมเกมแดนกลางร่วมกับคริสยองโกมิสนะครับโดยมีทางเฟดดี้อาวาเลสนะครับคอยบัญชาเกมสร้างสรรค์เกมรุกนะครับให้สามตัวจี๊ดนะครับไม่ว่าจะเป็นเบวินลอเรนเซนเจชนาธิป สรงกระสินธ์แล้วก็เจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์นะครับคอยโจมตีแนวรับของทีมเยือนระยอง เอฟ ซี นะครับโดยมีเทพมุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับเป็นตัวสอดแทรกซึ่งเกมนี้นะครับหลายคนก็พยายามลุ้นให้ธีรศิลป์แดงดานะครับยิงประตูแรกในไทยลีกฤดูกาลนี้ให้ได้นะครับเพื่อเป็นการลดช่องว่างนะครับเพราะว่าเขาต้องการยิงประตูอีกเพียงแค่ สิบเจ็ด ประตูเท่านั้นนะครับก็จะก้าวไปเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของศึกฟุตบอลไทยลีกแต่เพียงผู้เดียวครับข้ามไปที่ทีมเยือนนะครับระยอง เอฟ ซี ในเกมแรกเกือบสร้างเซอร์ไพรส์ได้แล้วนะครับหลังจากที่นำการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับจนถึงช่วงท้ายเกมนะครับก่อนที่จะโดนตีเสมอแล้วก็โดนพลิกแซงเอาชนะได้สำเร็จนะครับทำให้เกมแรกของน้องใหม่อย่างม้านิลมังกรนะครับพวกเขาเปิดหัวด้วยการพ่ายแพ้ต่อการท่าเรือมาสามประตูต่อหนึ่งนะครับเกมนี้คาร์ลอส เอดูเอโด เปเรล่านะครับกุนซือชาวบราซิเลียครับของทางระยอง เอฟ ซี ก็ไม่น่าจะมีการปรับทัพมากนักนะครับน่าจะยึดผู้เล่นชุดเดิมนะครับลงสนามในเกมนัดนี้นะครับโดยแนวรับก็ยังคงมีกรกฎพิพัฒน์ดัดดานะครับยืนเฝ้าเสาเป็นผู้รักษาประตูส่วนแนวรับนะครับก็มีเดโกซิวานะครับที่เพิ่งโชคร้ายสกัดบอลตุงตะข่ายเข้าประตูตัวเองนะครับทำให้การท่าเรือตามตีเสมอแล้วก็ก่อนที่ทำให้ทีมพ่ายแพ้ในเกมล่าสุดนะครับยืนเป็นคู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับคู่กับคาตาโนะฮิโรมิชินะครับแนวรับตัวเก๋าชาวญี่ปุ่นนะครับโดยมียอดรักนาเมืองรักรวมไปถึงวสุศิวกิจภูศรีฤทธิ์นะครับคอยยืนเป็นวิงแบ็กซ้ายแล้วก็ขวานะครับส่วนแดนกลางก็มีดาบิดคูเอบ้านะครับกองกลางเลือดสเปนิชนะครับคอยบัญชาเกมในแดนกลางนะครับแล้วก็คูเอบ้าก็ทำผลงานยอดเยี่ยมในเกมที่ผ่านมาด้วยนะครับเพราะว่าเป็นคนทำประตูให้ระยอง เอฟ ซี นำการท่าเรือ หนึ่งศูนย์ นั่นเองนะครับส่วนตัวรุกเนี่ยก็ถือว่ามีตัวเลือกค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับโดยเฉพาะตัวเก๋าอย่างยาเซียอิสลามีนะครับอาทิตย์บุตรจินดาหรือว่าจะเป็นตัวใหม่อย่างซาดิโอจูเนียนะครับซึ่งเป็นอดีตดาวยิงของทีม บีจีปทุมยูไนเต็ดนั่นเองนะครับส่วนทัศนะส่วนตัวในเกมนัดนี้นะครับเกมนี้เป็นเกมที่ บี จี ได้กลับมาลงเฝ้ารังเหย้าของตัวเองเป็นเกมแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ในเกมลีกนะครับคงจะเน้นมากๆนะครับเพราะว่าได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลในบ้านของตัวเองแถมฟอร์มการเล่นในเกมที่ผ่านมาก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับในเรื่องของขุมกำลังค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองนะครับเชื่อว่าตั้งแต่วินาทีแรกโค้ชเทกูน่าจะสั่งให้ลูกทีมเปิดเกมบุกทันทีแต่ว่าเกมนี้คงไม่ใช่เกมที่ง่ายของ บี จี แน่นอนนะครับเพราะว่าระยองเองก็มีผู้เล่นที่มากด้วยประสบการณ์แล้วก็มีเกมโต้กลับเร็วที่ค่อนข้างวูบวาบเลยทีเดียวนะครับแต่เชื่อว่าเกมนี้นะครับหาก บี จี ได้ประตูขึ้นนำเร็วนะครับก็เชื่อว่าพวกเขาน่าจะยิงประตูที่สองที่สามตามมาได้ไม่ยากนักนะครับยังเชื่อว่าวันนี้ บี จี เหนือกว่าทุกกระบวนท่านะครับน่าจะเอาชนะระยอง เอฟ ซี ไปได้อย่างไม่ยากเย็นแล้วก็เก็บสามแต้มประเดิมในการเฝ้ารังนัดแรกได้สำเร็จอีกด้วยครับส่วนแฟนบอลนะครับที่จะเดินทางไปชมเกมที่ บี จี Stadium นะครับทางสโมสรก็ได้มีการบริการนะครับรถบัสในการที่จะบริการรับส่งแฟนบอลนะครับโดยจะมีสองจุดนะครับที่ทางบัสของสโมสรจะจอดรับแล้วก็ให้บริการแฟนบอลนะครับโดยจะมีจุดรับส่งจุดที่หนึ่งที่หน้าศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับโดยจะมีการจอดรถรอที่ฝั่งโรบินสันนะครับแล้วก็จุดที่สองตรงปั๊มน้ำมันปตทสาขาลำลูกกานะครับใกล้กับสถานีไฟฟ้าคูคตนะครับโดยจะแบ่งตารางเดินรถนะครับขาไปรอบแรกนะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับรอบที่สอง สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วก็รอบที่สาม สิบแปดนาฬิกานะครับส่วนตารางเวลาขากลับนะครับก็จะเริ่มออกจากสนาม บี จี Stadium นะครับเวลา สามทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็รอบที่สอง สี่ทุ่มตรงนะครับสาวก บี จี ปทุมยูไนเต็ดก็สามารถไป ใช้บริการได้นะครับย้ำกันอีกทีนะครับเกมระหว่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ดเจอระยอง เอฟ ซี นะครับจะฟาดแข่งกันในเย็นวันนี้ครับสิบหกสิงหาคมเวลาหนึ่งทุ่มตรงครับที่สนาม บี จี Stadium นะครับโดยจะมีการถ่ายทอดสดทางแอปพลิเคชันนะครับ True Vision Now แล้วก็ทางช่อง True ไอ ดี นะครับ True บอลไทยหนึ่งนั่นเองนะครับก็สามารถติดตามรับชมกันได้สดๆกันได้เลยนะครับส่วนแพ็กเกจนะครับก็สามารถไปติดตามได้ทางเว็บไซต์ของ True Vision นะครับดูฟุตบอลไทยอย่างถูกลิขสิทธิ์นะครับเพื่อสนับสนุนฟุตบอลไทยและก็สโมสรไทยอย่างเป็นทางการนี่ก็เป็นแป๊ปคุยบอลที่หยิบยกมาพูดคุยใน อี พี นี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยครับ